หลังจากที่เรา remap ปิดโค้ด EGR แล้วนะครับ ไฟรูปเครื่องไม่โชว์แล้วนะครับ ไปดูถอดปลั๊กออกแล้วมันจะมีปัญหาอะไรไหมนะครับ นี่คือการปิดระบบ EGR ของรถยนต์ Isuzu ครับ รุ่นอื่นก็ทำได้นะครับ นี่ครับ โอ้ เดี๋ยวผมแกะออกมาเลย แป๊บนะครับแป๊บหนึ่ง ดูกันครับ โอซีรีส์เป็นยังไง นี่ครับดูนะครับ ถอดแล้วนะครับ โชว์เหมือนเดิมไหม ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อครับ ไม่โชว์นะครับไม่โชว์ โอเคนะครับ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับ โอเคขอบคุณครับ